ทำไมธุรกิจครอบครัวถึงมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจและตลาดทุนไทย ธุรกิจครอบครัวหรือว่า Family Business เป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของทั้งโลกนะครับ อย่างประเทศไทยเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจทั้งหมดเป็นธุรกิจครอบครัวครับ ซึ่งล้วนก็เป็นธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม จากข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจาก SET Note ฉบับที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวข้อธุรกิจครอบครัวกับบทบาทในการสร้างการเติบโตให้เศรษฐกิจไทย จัดทำโดยฝ่ายวิจัยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บอกว่าบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ณ สิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปดร้อยห้าสิบสอง บริษัท พบว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บริษัท หรือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นธุรกิจครอบครัวครับซึ่งบริษัทจดทะเบียนกลุ่มนี้มีสัดส่วนคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap รวมทั้งตลาด กระจายตัวในเกือบทุกหมวดธุรกิจ ส่วนใหญ่อยู่ในหมวดอาหารและเครื่องดื่ม หมวดพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ หมวดพลังงานและสาธารณูปโภค หมวดพาณิชย์ หมวดสื่อและสิ่งพิมพ์ และในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ กลุ่มบริการ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง และกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมครับและช่วงที่ผ่านมาธุรกิจครอบครัวก็ใช้กลไกของตลาดทุนในการขยายและสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจของครอบครัวอย่างต่อเนื่อง โดยพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่เข้าไปซื้อขายเป็นธุรกิจครอบครัวทั้งนั้นเลยครับ ในช่วง แปด ปีที่ผ่านมาระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีบริษัทจดทะเบียนที่จัดเป็นธุรกิจครอบครัวจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บริษัท จากบริษัทจดทะเบียนที่ทำ IPO ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด บริษัท ในช่วงเวลาดังกล่าว บริษัทจดทะเบียนที่จัดเป็นธุรกิจครอบครัวมีมูลค่าระดมทุนรวมสูงกว่า สามแสนสี่หมื่น ล้านบาท หรือคิดเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า IPO ทั้งหมดครับ บริษัทจดทะเบียนที่เป็นธุรกิจครอบครัวยังมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ โดยพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทกลุ่มนี้มีรายได้รวมสูงกว่า แปดล้านสามแสนล้านบาท หรือคิดเป็น สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ และบริษัทจดทะเบียนกลุ่มนี้จ่ายภาษีนิติบุคคลรวมกันสูงกว่า หนึ่งแสนล้านบาท หรือคิดเป็น สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของภาษีเงินได้นิติบุคคลทั้งระบบที่กรมสรรพากรจัดเก็บครับ มีการจ้างงานพนักงานรวมสูงมากกว่า หนึ่งล้านสามแสนคน เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน โดยเฉพาะในกลุ่มเกษตรและอาหาร กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค กลุ่มบริการ และกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง ที่มีการจ้างพนักงานในสัดส่วนที่มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงานทั้งหมดที่มีการจ้างงานในกลุ่มอุตสาหกรรมนั้นๆที่สำคัญบริษัททั้งหมดที่ได้รับการจัดเรตติ้งใน SET ESG Rating จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บริษัท เป็นบริษัทธุรกิจครอบครัวมากถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า บริษัท หรือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทธุรกิจครอบครัว มีคะแนน ซี จี Score ในอันดับดีขึ้นไป และอยู่ในอัตรา สี่ถึงห้า สูงกว่าบริษัทนอกกลุ่มธุรกิจครอบครัว รวมทั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทธุรกิจครอบครัว มีกรรมการอิสระที่เป็นไปตามเกณฑ์ครับ จากข้อมูลทั้งหมดนี้จะเห็นนะครับว่าธุรกิจครอบครัวได้ประโยชน์อย่างมากจากการเข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ และเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับตลาดทุนของประเทศไทยครับ ปัจจุบันมีธุรกิจครอบครัวอย่างน้อย หนึ่งร้อย บริษัทที่อยู่ระหว่างเตรียมตัวเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยภายใน สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า แต่ธรรมชาติของธุรกิจครอบครัวทั่วโลกครับ มีความท้าทายที่เหมือนกันคือ การขัดแย้งกันเองภายในครอบครัวจากหลากหลายสาเหตุ ที่ส่งผลให้ธุรกิจครอบครัวไม่สามารถไปต่อได้ด้วยดี หรือมักจบลงภายในเวลาไม่กี่รุ่น ทางออกสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจครอบครัวมีการเติบโตอย่างยั่งยืนได้ คือการนำธุรกิจเข้าตลาดหลักทรัพย์ เป็นบริษัทมหาชน ซึ่งนอกจากช่วยให้ธุรกิจสามารถเข้าถึงแหล่งระดมทุนระยะยาว ยังทำให้บริษัทมีภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือมากขึ้น ที่สำคัญยังสามารถดึงนักบริหารมืออาชีพหรือคนเก่งๆ ให้อยากเข้ามาร่วมงาน กรณีสมาชิกครอบครัวไม่ต้องการบริหารธุรกิจ หรือลูกหลานของตระกูลยังไม่พร้อม แต่อยากให้ธุรกิจสืบทอดต่อไปยาวนาน โดยให้มืออาชีพหรือกองทุนรวมบริหารจัดการ โดยครอบครัวกำกับดูแลผ่านคณะกรรมการบริษัทได้
เมื่อปีที่แล้วคุณเสถียรของคาราบาวก็พูดถึงเรื่องบอกว่าที่เอาเข้าตลาดเนี่ย ข้อข้อหนึ่งที่สำคัญนอกจากระดมทุนแล้วนี่คือคือความเชื่อใจของ partner เพราะเขามี partner อยู่ สามสี่ คน พอเข้าตลาดเนี่ยการทำบรรณาบัญชีมันก็จะมีผู้สอบบัญชีที่ดีมีอะไรที่ดีแกพูดว่าเหมือนการซื้อประกัน แต่ถ้าคุณทำธุรกิจเองครอบครัวเองไม่ได้มีคนดูแลบัญชีโกงอาซอคุมเงินอาเจกคุมอะไรไม่รู้ว่ามันก็สินค้ามันก็จะแบบ มันถึงจะหาความยั่งยืนได้ยากนะครับทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่เข้าตลาดทรัพย์ก็จะยั่งยืนอันที่ต่อมาคือว่าลูกหลานไม่ทำก็ มีคนทำหาคนเก่งมาช่วยทำเราดูธุรกิจครอบครัวหลายๆครอบครัวที่ จัดตั้งขึ้นมาแล้วก็ ไม่มีแผน พอมีธุรกิจครอบครัวเสร็จเกิดขึ้นมาก็ต้องมีแผนสืบทอดถูกไหมอันนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่ ที่มาร์ตินโรพูดถึง ยากยิ่งว่าไอ้การสืบทอดธุรกิจเนี่ยคือคือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือแบ่งมรดก จะให้หุ้นใครวะ ใครควรจะเป็นผู้นำผมคุยเขาเมื่อคืนเขาบอกในเอเชียเนี่ยยังติดเรื่องผู้ชาย ก็คือว่าต้องให้ลูกชาย คนโตเป็นแต่งานที่เราทำคือว่า สร้าง นี่ระบบนิเวศคือคือว่า เรามี เอ็ม เอ ไอ ใช่ไหมครับเรามี Live Platform นะฮะแล้วเราก็จะมีหลักสูตรอบรมโน่นนี่นั่นธุรกิจครอบครัวซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับผมคิดว่าอันนี้สำคัญก่อนพอคนเราได้มีความรู้เนี่ยทุกคนวันนี้ผมเข้าใจว่าถ้าอยู่ใน pipeline ซี บี ซี อี อะไรเงี้ย ผมว่า เท่าที่เห็นนะฮะ หกสิบเจ็ดสิบ รายเนี่ยอย่างน้อยร้อยรายเอาดีกว่าที่เตรียมตัวแต่เขาอาจจะไม่ได้เตรียมตัวปีนี้นะเพราะฉะนั้นเขาร้อยรายเนี่ยเขาก็อาจจะภายใน สิบยี่สิบ ปีเผอิญช่วงนี้ธุรกิจครอบครัวแล้วก็ delay ไปก่อนเพราะว่าตลาดทุนมัน มันไม่ค่อยดีนะฮะก็ก็ผมเชื่อว่า ผมอยากได้บริษัทดีๆ ให้ใหญ่ไม่ไม่อยากได้บริษัทเล็กๆเพราะเล็กมันมันหลายเรื่องนะ เล็กสร้างราคาก็ง่ายทำอะไรแต่
แต่ก็ใช่ว่าธุรกิจครอบครัวจะไม่มีความยั่งยืนเสมอไปนะครับ เพราะยังมีบริษัทจดทะเบียนที่เป็นธุรกิจครอบครัว ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการบริหารของหลายเจเนอเรชันจนสามารถดำเนินธุรกิจมาเกิน หนึ่งร้อย ปี นับตั้งแต่มีการก่อตั้งจำนวน ห้า บริษัทก็คือ บริษัท โอ เอช ที แอล จำกัดมหาชน อายุ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี บริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน อายุ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปี บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี ธนาคารไทยพาณิชย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี และบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยให้ความสำคัญกับการยกระดับศักยภาพ และส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจครอบครัวไทย โดยแบ่งเป็น สาม ระยะด้วยกันครับ ระยะที่ หนึ่ง ก็คือการสร้างการรับรู้ในวงกว้างให้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ ระยะที่ สอง คือการร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆ ในการสร้างการเรียนรู้ที่ถูกต้อง ระยะที่ สาม ก็คือการนำบริษัทเหล่านี้เข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ครับ เชื่อว่าวันข้างหน้าเราจะเห็นธุรกิจครอบครัวที่เก่งๆ ผลิตทั้งของที่ดี มีการบริหารจัดการที่ดี อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตลาดทุนไทยมากยิ่งขึ้นครับ